สวัสดีค่ะ คุณวีรชนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พอดีว่าเพิ่งเข้ามาฟังห้องนี้เห็น
เรียนเชิญเลยค่ะ
หลวงพ่อ ครับเห็นกำลังสนทนากันเกี่ยวกับเรื่อง สภาวะ สภาวะธรรมเกี่ยวกับ พุทธะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สภาวะรู้การรู้ตัวการมีสติ นะ
ค่ะ
ผมคราวนี้ไม่มีอะไรมากคือว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะเล่าประสบการณ์ที่ผม ปฏิบัติมาเผื่อเป็นกรณีศึกษาเผื่อจะไป พิจารณากันต่อได้นะครับว่า
เป็นเกียรติมากค่ะ
ครับ คือในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่
ค่ะ
ผมศึกษา นะครับ คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นะฮะที่หลวงพ่อท่านเมตตาพูดเมื่อกี้เนี่ย จริงๆแล้วบอกว่าไม่ปฏิบัติก็ได้นะในความเห็นของผมนะ หรือจะบอกว่าปฏิบัติก็ได้ นะ ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
ตัวถึงสุดของมันก็คือตัวที่เป็นอสังขตธรรมเนี่ยอสังขตธรรมเนี่ยก็แปลว่าธรรมที่ ไม่ได้ถูกสิ่งใดปรุงแต่งขึ้นใช่ไหมครับ
เสียง ค่ะ
เมื่อไม่ได้ถูกสิ่งใดปรุงแต่งขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่สังขารนะอสังขาร นะครับมันก็ไม่มีนะเมื่อมันไม่มีมันก็ ที่ จะต้องทำอะไรมันก็ต้องปรุงใช่ไหมครับที่จะต้องทำอะไรเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
กระบวนการที่จะเกิดสังขารขึ้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องมีการรับรู้ก่อนใช่ไหมครับคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพิจารณาดูเอาภาพรวมเลยนะฮะภาพรวมเลยธรรมจริงๆก็มีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
มีนามธรรมกับรูปธรรม นะ
ค่ะ
หรือจะแบ่งเป็นสองอย่างนี้ก็ได้ว่าอสังขตธรรมกับสังขตธรรมก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่า ไอตัวที่ จะทำให้ เห็นและเข้าใจง่ายๆในความเห็นของผมนะครับ ก็คือ เราต้องรู้จักนามธรรมกับรูปธรรมก่อน
ค่ะ
สองตัวนี้มันตัดตรงไหนนะครับ รูปธรรมเนี่ย มันรับรู้อะไรไม่ได้ นะมันรับรู้มันเห็นไม่ได้ได้ยินไม่ได้ได้กลิ่นไม่ได้ นะครับ รับเย็นร้อนสอง เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงไม่ได้ นะครับคิดไม่ได้จำไม่ได้นะแต่ถ้านามธรรมทุกชนิด อย่างน้อยต้องมีการรับรู้นะครับ รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ได้นะรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ได้ นะครับมีรับรู้นะกระบวนการการของนามธรรมจะเริ่มจากรับรู้ รับรู้แล้วก็เกิดสัญญาความจำได้หมายรู้ นะฮะ มีสัญญานะครับมีความจำได้หมายรู้ ต่อมาก็เอาสัญญาความจำได้หมายรู้ ไปคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราว นะครับไปคิดนะเพราะฉะนั้นความคิดก็มาจากสัญญาสัญญาก็มาจากความรับรู้ นะครับมาความคิดเสร็จแล้วก็คิดปรุงไป ปรุงไปก็อาจจะเกิดเวทนานะ สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาอะไรก็ว่าไป นะกระบวนการการปรุงแต่งทางนามธรรมเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในการปฏิบัตินะครับที่ผมทำมาเนี่ยก็ดูไอ้ตัวสภาวะธรรมตรงนี้ให้มันชัด นะครับโดยเฉพาะ นะตัวนามธรรมรูปธรรมมันเป็นสิ่งที่เห็นชัดอยู่แล้วรูปธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสังขารทั้งสิ้นยกเว้นความว่างเปล่านะครับความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตเนี่ย อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอสังขตธรรมก็ได้เพราะมันไม่ถูกอะไรปรุงเหมือนกัน นะครับความว่างเปล่าเนี่ย เหมือนกับถ้าในเชิงรูปธรรมเนี่ย จะบอกว่าเป็นอสังขตธรรมในเชิงรูปธรรมก็ได้ นะความว่างเปล่านะตัวความว่างเปล่าที่เป็นสเปซนะที่เป็นไร้ขอบเขตเนี่ย นะ เพราะว่า ถ้าเตะจักรวาลออกไปเตะดวงดาวไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เหลือความว่างเปล่าที่อยู่เราไม่สามารถเตะความว่างเปล่าไปได้เราไม่สามารถกำจัดมันได้ นะ แต่ว่าถ้ามาเทียบกับนามธรรมแล้วความว่างเปล่าในเชิงนามธรรมเนี่ย นะครับมันก็คือการที่เตะออกไปหมดเกือบหมดเหมือนกันนี่แหละเตะอะไรออกไปบ้าง เตะตั้งแต่สัญญานะครับความคิด เวทนาอะไรต่างๆเนี่ยออกไปจนเหลือสุดท้ายแล้วก็คือความรับรู้ นะความรับรู้เป็นบ่อเกิดของสังขาร ที่เป็นนามธรรมทั้งปวง ถ้าไม่มีความรับรู้เสร็จแล้วก็ไม่มีสัญญาก็ไม่มีความคิด ก็ไม่มีความปรุงแต่ง อะไรต่อจากความคิดต่อ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมว่าสำคัญนะที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้ก็คือ สภาวะ การรับรู้หรือตัวรู้เนี่ยนะครับจริงๆมันไม่มีตัวนะแต่เพราะว่าอันที่แต่เรียกให้มันไม่รู้จะใช้ภาษายังไงนะให้มันจริงๆมันไม่มีรูปมีร่างนะสภาวะการรับรู้เป็นนามธรรม ทีนี้เราดูยังไงนะการรับรู้การเห็นการได้ยิน นะการลิ้มรส การรับสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งนะครับ แล้วก็การรู้ความรู้สึกนึกคิด ทุกอย่างเนี่ยต้องอาศัยการรับรู้ทั้งหมด นะวิธีการดูไม่อาจจะเหมาะกับบางคนหรืออาจจะไม่เหมาะกับบางคนนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย เพื่อพูดง่ายๆว่าให้ดูการเห็นดูการเห็นดูการได้ยิน ดูการลิ้มรสนะการรับรสดูการรับสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เนี่ยตรงนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้เท่ากับเราเห็นทะลุทะลวงไปถึงไอ้ตัวนามธรรมแล้ว แล้วถ้าเห็นถึงขนาดที่ว่าเห็นสภาวะการ เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ได้ทราบสักแต่ว่าได้ทราบได้รู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง ถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับเห็นตัวความก่อนที่จะเกิด สังขารทั้งปวงเลย ตัวนี้เป็นตัวอสังขตธรรมโดยแท้ เพราะว่าอะไรเพราะการรับรู้เนี่ยในเสี้ยววินาทีที่ในขณะที่รับรู้โดยที่ยังไม่จำไม่คิดเนี่ย ตัวนั้นแหละคือตัวดั้งเดิมที่สุดทำนองเดียวกับความว่างเปล่าที่มันมีมาก่อนทุกๆสิ่งมีมาก่อนรูปธรรมทุกอย่าง
ค่ะ
ไอตัวนามธรรมก็เหมือนกันความรับรู้ก็มีมาก่อน ความรับรู้เฉยๆเนี่ยสักแต่ว่ารู้แต่มันไวมากไงคนเรามันชิน สรรพสัตว์ทั้งหลายชินที่จะรับรู้แล้วก็จำแล้วก็คิดแล้วก็ปรุงต่างๆนานา นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าไวถึงขนาดเห็นตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะเห็นนามธรรมตัวดั้งเดิมของมันเลย นะครับนามธรรมดั้งเดิมผมไม่รู้จะเรียกไงนะครับแต่ไม่ค่อยอยากจะเรียกว่าจิตดั้งเดิมเพราะว่าจิตมันต้อง
ค่ะ ค่ะ
ตามหลักอภิธรรมเนี่ยจิตต้องประกอบกับจิต เสมอนะครับก็มีโลภะมูลจิตโทสะมูลจิตอะไรพวกนี้เห็นได้ว่าจิตมี89อย่าง121อย่างอะไรก็ตามนะตามตำราเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีสังขารประกอบด้วยเสมอก็คือเจตสิกเป็นตัวสังขาร
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวรับรู้เพียวๆเนี่ยผมเลยไม่อยากจะใช้คำว่าจิต แต่ผมขอเรียกมันเรียกว่านามธาตุดั้งเดิมเลยแล้วกันนะดั้งเดิมมันดั้งเดิมเพราะว่า
ค่ะ
มันก่อนมันมี
ธาตุรู้ได้ไหมคะ
มัน
<chuckles>
อย่างนั้นก็ได้ครับจะเรียกไงก็ได้นะที่มันแสดงว่าการรับรู้
ค่ะ
เพียวๆรับรู้สักแต่ว่ารู้โดยที่ยังไม่จำ
ค่ะ
นะฮะโดยที่ยังไม่จำเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าพูดทำนองในเชิงรูปธรรมก็คือลองจินตนาการถึงจักรวาลที่มีอยู่ตอนนี้มีดวงดาวมีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราเตะดวงดาวออกไปทั้งหมด เตะอะไรสรรพสิ่งทั้งหลายออกไปทั้งหมดในจักรวาลเนี่ยมันเหลืออะไรครับเหลือความว่างใช่ไหม
ค่ะ
เหลือความว่างที่ไร้ขอบเขตถูกไหมครับเราเตะความว่างออกไปได้อีกไหมเรากำจัดออกไปได้อีกไหม
<chuckles> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วความว่างนี้เราหาจุดตั้งต้นได้ไหมหาจุดสิ้นสุดมันได้ไหม
ก็ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะทำนองเดียวกันไอตัวธาตุรู้หรือนามธาตุดั้งเดิมในเชิงอันนี้คือเชิงรูปธรรมนะแต่ถ้าในเชิงนามธรรม ธาตุรู้หรือนามธาตุดั้งเดิมเนี่ยนะครับ ก็ทำนองเดียวกัน
ค่ะ
มันไม่มีจุดตั้งต้นมันไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะว่ามันมีก่อนสังขารทั้งปวง มันจะมีจุดตั้งต้นมีจุดสิ้นสุดมีกาลเวลาได้เมื่อหาจุดตั้งต้นมันได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะเมื่อมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันจึงมีความ ชรามันจึงมีชาติชรามรณะมันจึงมีเวลาเกิดขึ้น นะครับมันจึงมีความรู้สึกนานนะหรือเร็วมันจึงมีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ แต่ถ้าตัวเพียวๆของมันนะกำจัด ดวงดาวไปทั้งหมดเหลือความว่าง นะทำนองเดียวกับกำจัดความคิด นะครับกำจัดความปรุงแต่งกำจัดความคิด กำจัดสัญญา ออกไปนะอันนี้คิดในเชิงไม่ใช่ว่าไปยึดว่าต้องกำจัดนะครับแต่ในเชิงที่ว่าถ้าเทียบดูว่ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็จะเหลืออะไรเพียวๆอยู่ก็คือความรับรู้ เรากำจัดความรับรู้ไปได้ไหม
ค่ะ
ถ้ากำจัดความรับรู้ออกไปมันก็สิ่งนั้นมันก็ไม่ใช่นามธรรมแล้ว ไม่ใช่นามธาตุนะไม่ใช่นามธาตุดั้งเดิมไม่ใช่ธาตุรู้ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติสองสิ่งนี้ นามธาตุกับรูปธาตุเนี่ยมันเป็นของ ที่มาคู่กัน
ค่ะ
ตั้งแต่แรกแต่จะบอกว่ามีไม่ได้ถ้าจะพูดว่ามีเนี่ยมันต้องมีการเกิดขึ้นแต่ถ้าจะบอกว่ามีแบบไม่มีอ่ะอันนี้ได้ ในความเห็นของผมนะแต่มันเราต้องใช้ภาษาในการสื่อสารและภาษาเนี่ยมันต้องใช้การปรุงแต่งผมอยากจะบอกว่า มันมีแบบไม่มีอ่ะ <laughs> แต่จะบอกไม่มีก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีเลยเขาก็จะบอกว่าอาจจะคนอาจจะคิดไปถึงว่ามัน
ค่ะเข้าใจ
impossible อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องขนาดนั้น มันมีแบบไม่มีแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับ
ค่ะ
ตัวนามธรรมนามธาตุเดิมมันมีแบบไม่มีอะไรไม่มีการปรุงแต่งนั่นเอง ไม่มีการปรุงแต่ง ไปจากของเดิมนะการปรุงแต่งมันก็ชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันต้องมีของเดิมอยู่
ค่ะ
นะครับมีสภาวะเดิมอยู่แล้วก็มีการปรุงไปจากของเดิมฉะนั้นจะเป็นการปรุงในเชิงรูปธรรมหรือนามธรรมมันก็ต้องมาจากไอ้ตัวของเดิมนี้ทีนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้เข้าไปชัดๆเนี่ย นะ ก็ถือได้ว่าเห็นนามธรรมนามธาตุนี่แหละ นามธรรมเนี่ยหรือนามธาตุมีอะไรบ้างนะครับก็มีจิตเจตสิก นะความคิด นะครับเวทนาสติปัญญาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นนามธรรมทั้งสิ้นอะไรที่ต้องอาศัยพื้นฐานมาจากการรับรู้เนี่ยสิ่งนั้นนะคือนามธรรมหมด นะฮะแต่ถ้าอะไรที่มัน ไม่ต้องมันรับรู้ไม่ได้อันนั้นก็คือรูปธรรมนะแม้กระทั่งความว่างเปล่าเฉยๆเนี่ยมันก็รับรู้อะไรไม่ได้ก็เป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งแต่เป็นรูปธรรมแบบชนิดที่ว่ามีอยู่แบบไม่มี นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเรามองชัดๆเนี่ยในประสบการณ์ของผมเนี่ย วิธีการดูง่ายๆนะครับมันอาจจะยากนิดนึงนะอาจจะเหมาะกับคนบางคนหรืออาจจะ ไม่เหมาะกับคนบางคนก็ได้นะครับก็คือว่า สมมุติว่าเราเอาก้อนหินมาก้อนหนึ่งนะครับ เราเอาไฟมาเผาก้อนหินเนี่ยนะก้อนหินไม่รู้สึกร้อนใช่ไหม เอารูปมาวางก้อนตรงหน้าก้อนหินก้อนหินก็ไม่เห็นใช่ไหม นะครับเอาลำโพงมาเปิดข้างๆก้อนหินก้อนหินก็ไม่ได้ยิน นะครับแต่ถ้า เอารูปมาวางตรงหน้าเราเอาเสียงมาเปิดข้างๆเราเอาไฟมาเผาเราเนี่ยนะเผาสิ่งที่มีนามธรรมอยู่เนี่ย มันก็จะต้องเห็นจะต้องได้ยินจะต้องรู้สึก ร้อนได้ แต่ก้อนหินเนี่ยถูกเผาเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาได้เหมือนกันนะก็เกิดปฏิกิริยาที่มันเป็นการเผาไหม้นะฮะอาจจะเกิด คราบดำหรืออะไรก็ว่าไปหรือจะเกิดการ เผาจนมวลมันน้อยลงไปนะไอ้ตรงนั้นเนี่ยแต่ไม่ใช่เรื่องลักษณะของการรับรู้อารมณ์ นะแต่ว่าการเห็นการได้ยินนะครับการรับรู้ความรู้สึกร้อนเนี่ยคือการรับรู้อารมณ์ฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆได้ว่า ถ้าพอจะอนุมานนะถ้าจะใช้พอภาษาพูดได้บ้างนะว่า เราจะดูนามธาตุหรือดูจิตได้ยังไงเนี่ย ก็ดูสิ่งที่มันก้อนหินมันไม่มี พูดก้อนหินมันไม่มี ดูการเห็นดูการได้ยินเราก็จะเห็น ตัวไอสภาวะที่เป็นนามธรรมหรือสภาพการรับรู้ตรงนี้พอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
สติมันมาเองนะสติคืออะไรสติคือการระลึกรู้ ระลึกรู้อะไรปกติเราจะอยู่กับสัญญาใช่ไหมครับ อยู่กับสัญญาความคิดปรุงแต่งเนี่ย ทันทีที่เรารับรูปทางตารู้รูปทางตาได้ยินเสียงหู เห็นได้ว่าสัญญาเนี่ยนะครับ สมมุติว่าคนสองคนในกในขอเนี่ย เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ความสัญญาเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แม้จะเห็นสิ่งสิ่งเดียวกันนะครับแต่สัญญาสองคนนี้ ใช่ไหมครับถูกไหม
ค่ะ
ความจำได้หมายรู้ของ ในผู้หญิงคนนี้ของนายกนายขอต่างกัน ต่างกันที่อะไรต่างกันที่ประสบการณ์ความรับรู้ คนหนึ่งนายกจะบอกว่านี่สวยอีกคนบอกไม่สวยคนนี้นายกจะบอกว่าเฮ้ยนี่หน้าคล้ายๆกับคนคนหนึ่งที่เรารู้จักมา ไอ้นายขอจะไม่รู้จักเลยแต่ว่าอาจจะบอกว่าหน้าคล้ายอีกคนหนึ่งก็ได้ฉะนั้นเวลาผ่านไปความทรงจำเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ของนายกนายขอเนี่ย นะ ก็ต่างกันจริงๆก็ต่างกันแต่ครั้งแรกก็แหละนี่คือสัญญา สัญญาเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเสมือนอุปมาเปรียบเสมือนพยับแดด นะครับ แต่สัญญาเนี่ยสำคัญเพราะสัญญาเป็นวัตถุดิบของสังขารสัญญาเป็นวัตถุดิบของการคิด นะครับ การคิดต้องใช้ความจำได้หมายรู้เป็นพื้นฐาน นะเพราะนั้นเนี่ยสัญญาเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบของการคิดการคิดเป็นวัตถุดิบของการปรุงเป็นความรู้สึกสุขทุกข์อะไรต่อไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตัวสัญญาเนี่ย พุทธองค์เปรียบเสมือนพยับแดดเพราะอะไรพยับแดดนี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนเวลาเราขับรถไปตอนกลางวันแดดร้อนๆไปตามถนนเนี่ยเราจะเห็นคล้ายๆ มีแอ่งน้ำมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมระยิบระยับหน่อยใช่ไหมครับ แต่พอเข้าไปถึงมันจริงๆแล้วไม่เจอใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่จะบอกไม่มีได้ไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะมันเห็นนี่ นะครับ ไม่ได้ ไม่เจอนะมันเป็นมายาอย่างหนึ่งสัญญาก็เป็นมายาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ก็จมอยู่ในสัญญามีความเคยชินส่วนใหญ่ก็จะจมอยู่กับสัญญา ความรับรู้ในจิตของเขาก็คือรายละเอียดของสัญญาความจำได้หมายรู้ก็คือรายละเอียดของการความคิดอ่ะ มีแต่รายละเอียดของความคิดอยู่ในความรับรู้ แต่ว่าไม่มีอาการของการคิดอยู่ในความรับรู้เลย ไม่รู้ว่ากำลังคิด รู้อย่างเดียวคือรู้ว่า รู้รายละเอียดที่คิดแต่ไม่ได้รู้ว่ากำลังคิด การรู้แต่รายละเอียดที่คิดโดยไม่รู้ว่ากำลังคิดวินาทีนั้นก็คือไม่มีสตินะถ้านิยามว่าสติคือการระลึกรู้นะครับ การระลึกรู้นี่คือหมายถึงว่ารู้ รู้สภาวะปัจจุบันขณะนั้นน่ะรู้ว่ากำลังวิ่งอยู่นะรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่รวมทั้งรู้ว่ากำลังคิดอยู่ แต่ถ้ารู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่นี่ไม่ใช่นะ สมมติว่าคิดถึงใครคนหนึ่งเนี้ยแล้วบอกว่ารู้อย่างเงี้ยมีสติรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่อันเนี้ยแต่ถ้าไม่ได้รู้ว่ากำลังคิดอยู่เนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าไม่มีสติ การระลึกรู้ตรงนี้หมายถึงว่าในทางที่จะไปปฏิบัติ ทุกข์เนี่ยก็คือการระลึกรู้อาการ ของจิตอะว่าง่ายๆรู้อาการของกาย นะรู้อาการของเวทนานะครับแล้วก็รู้ธรรมทั้งปวงที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ขันธ์ห้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับคือการระลึกรู้สภาวะธรรมพูดง่ายๆ แต่จริงๆแล้วสภาวะธรรมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีเยอะแยะในตามตำราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ย่อได้แค่2อย่างคือรูปธรรมกับนามธรรม นะครับหรือจะย่อเป็นสังคตธรรมกับอสังคตธรรมก็ได้ รูปธรรมกับนามธรรมก็เล็งในแง่ของคุณสมบัติสำคัญที่สุดของสองสิ่ง นะครับก็คืออันนึงมันรับรู้อารมณ์ได้อีกอันนึงรับรู้อารมณ์ไม่ได้ อันนี้คือรูปธรรมนามธรรมแต่ถ้าเล็งถึงลักษณะของการ สิ่งหนึ่งมันถูกปรุงมาจากสิ่งอื่นนะครับกับอีกสิ่งหนึ่งไม่ถูกปรุงมาจากอะไรเลย นะครับไอ้ตัวเนี้ยก็จะแบ่งเป็นสังคตธรรมกับอสังคตธรรมอสังคตธรรมมันหาจุดตั้งต้นหาจุดสิ้นสุดไม่ได้มันเป็นการวิมุตติมันเป็นสิ่งที่มันเหนือกาลเวลาถ้าเราเห็นตรงเนี้ยถ้าเราเห็นสภาวะการรับรู้ตรงเนี้ย นะทำนองเดียวกับที่เห็นความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตเนี่ยจริงๆมันก็ ทำนองเดียวกันแหละแต่มันคนละอย่างกันนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจมันมากขึ้น นะเราจะเห็นมันมากขึ้นแล้วเราจะมีสติรู้โดยที่ไม่ต้องพยายามมีสติ แต่นั้นเพราะนั้นย้อนกลับมาที่
อืม
หลวงพ่อท่านว่ามีการปฏิบัติหรือไม่มีการปฏิบัติเนี่ย นั้นจะเห็นได้ว่าพอถึงที่สุดแล้วนะครับ ที่เป็นตัวความว่างจริงๆนะความว่างอย่างยิ่งเนี่ยมันไม่มีการปฏิบัติเลย นะพวกที่มีสติปัญญาฉับพลันเนี่ยอย่างเช่นพวก
ค่ะ
นักบวชเซนนะที่
ค่ะ
หลายๆท่านที่ท่าน รู้ธรรมแจ่มแจ้งจริงๆเนี่ยท่านก็จะบอกว่าอ๋อแท้จริงแล้วไม่มีอะไรต้องปฏิบัติก็ถูกนะ
ค่ะ
ฮะ แต่ ก็ถูกอีกเหมือนกันไม่ใช่ผิดนะเพราะว่าถ้ามันยังหนาแน่นไปด้วยชินกับการปรุงแต่งแล้วก็หลงไปชินกับการเกิด ตัณหาอุปาทานนะครับภพชาติ นะครับชินกับการเกิดอย่างเงี้ยชินกับการกับสังขารอย่างเงี้ยมันก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันแหละนะครับต้องปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อละความเคยชินที่จะแบบ พอรับรู้อารมณ์แล้วแทนที่จะไหลไปเรื่อยโดยขาดสติก็จะต้องปฏิบัติให้เจริญสติขึ้นมา แต่การเจริญสติเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่อาจจะทำให้เกิดปัญญาได้เหมือนกันแต่มันเป็นฐานของปัญญาต่อไป ลองคิดดูถ้าเรามีสติรู้ตัวเรื่อยๆเรารู้ว่าเรากำลังกินกำลังเดินกำลังคิดไปเรื่อย นะครับความระลึกรู้ตรงนี้จะเป็นอารมณ์ให้จิตไปจดจ่ออยู่ แต่มันก็จะอยู่แต่ความรับรู้อารมณ์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เอาสิ่งที่มันเห็นจริงนะครับตรงนั้นเนี่ย ไปต่อยอดพิจารณาต่อนะโดยการอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันเข้าใจนะวิธีการที่จะศึกษามีมากมายนะอาจจะอุปมาอุปไมยหรืออะไรก็แล้วแต่จากประสบการณ์ชีวิตแต่มันต้องมาจากฐานที่เห็นจริง นะไม่ใช่มาจากสัญญาเพียวๆซึ่งมันเป็นมายาอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าใช้สัญญาเพียวๆเนี่ยอาจจะเรียกที่หลายๆท่านเรียกว่าวิปัสสนึกได้แต่ถ้าใช้สิ่งที่เห็นจริงเช่นเห็นการเห็น รู้รส เห็นการเห็น อย่างเงี้ยเห็นสภาวะที่รับรู้อารมณ์เนี่ยเล่ามาพิจารณาเอาสิ่งที่เห็นจริงมาพิจารณาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นได้ นะแต่ถ้ามีแต่สติเพียวๆไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นแค่สมาธิ นะมันก็
อืมค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าสมาธินิยามของสมาธิคืออะไรคือการอยู่ในอารมณ์เดียวใช่ไหมคือการจิต จับอยู่ในอารมณ์เดียวนะครับ ฉะนั้นนี้เนี่ย
ค่ะ
วิธีการทำสมาธิทำได้หลายอย่างนะจะใช้รูปธรรมเป็นอารมณ์ก็ได้นามธรรมเป็นอารมณ์ก็ได้นะแต่นามธรรมก็จะยากหน่อยนึง ใช้รูปธรรมเป็นอารมณ์เช่นใช้ลมหายใจอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าใช้นามธรรมเป็นอารมณ์อาจจะใช้สภาวะเนี่ยการเห็นการได้ยินอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะอ๋อ
ตรงนี้มันก็จะ ไวจะยากขึ้นนิดนึง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ส่วนตัวของผมที่อยากจะแชร์ให้
ค่ะ
เผื่
อ๋อสาธุค่ะ
อจะมีประโยชน์นะครับ
อ๋อมีประโยชน์มากเลยค่ะสาธุค่ะคุณวีรชนค่ะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับพอดีหลวงพ่อท่านอาจจะพูดอะไรก่อนนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงไม่มีหรอกเพราะว่าฟังอยู่พักเหนื่อย
<laughs> ค่ะ ดีค่ะวันไหนต้องแบบว่าเรียนเชิญคุณวีรชนมาช่วยค่ะ <laughs>
ก็ดีนะมีความรู้
ใช่ค่ะ
ที่จะเขาเรียกว่า อธิบายเนาะอธิบายเป็นอัตถะ
ค่ะแจกแจงใช่ค่ะ
เป็นแจกแจงนะ แต่ทีนี้สุดท้ายยังไงก็ตามนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะเพราะที่พูดมาคือถูกหมดแล้วแหละ
ค่ะ
เพราะนั้นนะพอโอเคมีความรู้มีความสามารถแต่มันก็เป็นความปรุงแต่งนะแล้วก็ ส่วนธรรมอีกประเภทหนึ่งที่เป็นอสังขตธรรมเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ไม่มีใครหลงไปยึดนะเพียงแต่ว่ามันมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีใคร เป็นเจ้าของในสิ่งนั้นๆนะ เมื่อปราศจากความ
ค่ะ
เมื่อปราศจากผู้ยึดถือตรงนั้นแหละมันเป็นความว่างที่แท้จริงนะคือไม่มีเราละ ไม่มีตัวตนที่เป็นผู้รู้หรือเป็นผู้อะไรทั้งหมดเลยตรงนั้นเป็นความว่างที่แท้จริงคือว่างจาก คือมันเป็นพ้นทุกข์ไปเลยนะเป็นความบริสุทธิ์หมดจดคือ พ้นไปเลยนะแต่ความรู้นี้ก็ยังเป็นความรู้ของธรรมชาติอยู่ซึ่ง ก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
พูดไปพูดมามันก็วนแล้วค่ะเนี้ยเพราะว่าพูดไปก็เป็นสังขารเนาะ
<chuckles>
หยุดพูดถ้ามีตัวเราเป็นผู้หยุดพูดมันก็ยังเป็นสังขารอยู่ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะพูดหรือไม่พูดแต่ถ้ายังยึดมั่นถือมั่นมันก็ค่าเท่ากันคือยังเป็นทุกข์ได้
ค่ะ
เอาเป็นว่าให้เข้าใจเป็นปัจจตังเนาะตรงนั้นแหละที่สุดแห่งทุกข์จริงๆ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตหลวงพ่อนะคะ
เรียนสั้นใหม่ค่ะ ค่ะพี่แหม่มค่ะ
ค่ะขออนุญาตหลวงพ่อคือเวลาเราคุยเรื่องธรรมะภาค ปฏิบัติไปสู่ความวิมุตติหลุดพ้นเนี่ย มันจะเหมือนกับงูที่กินหางตัวเองเนาะ แล้วมันก็ขดเป็นวงกลม พูดไป หัวกลางหาง วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันพอมันขดเป็นวงกลมมันก็ไม่มีหัวมีหางสักเท่าไหร่หรอก แต่ความวิมุตติหลุดพ้นเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับ ตรงกลางของไอ้วงโดนัทงูเนี่ย คือมันไม่ ที่เราพูดกันทั้งหมดมันก็เป็นส่วนของเนื้องูทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไอ้ สังคตธรรม อสังคตธรรมเนี่ย มันเป็นส่วนที่นอกเหนือไปเสียทั้งหมด ดังนั้นเวลาการที่พยายามอธิบายอะไร ในสิ่งที่ สร้างภาพหรือ อธิบายให้คนอื่นเข้าใจ คุยกันก็เถียงกันอยู่แต่ เรื่องเนื้องูกันเนี่ยแหละ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าพ้นไปจากเนื้องูเสียได้นั่นแหละ ก็ถึงจะได้พ้นทุกข์กัน ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ หลวงพ่อยังเคย เหมือนกับ พูดให้ญาติโยมฟังนะว่าบางที ธรรมะที่มันเป็น มันไม่ปรุงแต่งแล้วเนี่ยมัน เหนือคำพูดคือมันพูดไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ครั้นถ้าเราไม่พูดเลย มันก็ไม่รู้จักสิ่งนั้นเข้าถึงสิ่งนั้นไม่ได้ แต่พอพูดไปมันก็เป็นสังขารที่วนมันก็ยากอยู่แต่เอาตัดสินใจแล้วก็คือต้องพูดแต่
ค่ะ
อธิบายให้ฟังว่าที่พูดนี่นะมันเป็นของสังขารนะยังไม่ใช่จริงแท้นะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ พูดให้เกิดประโยชน์ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไอ้คลิปวิดีโอที่ก่อนหน้านี้เนาะที่บอกว่าอะไรนะรู้แท้ใช่ไหมลืมแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือไม่มีการอธิบายใดๆทั้งหมดเลยอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการสอนแต่ว่าไม่มีคำพูด
ค่ะ
ให้เรียนรู้เอาเอง ในนั้นบอกว่าอะไรนะ ธรรมชาติรู้เนี่ยมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเนาะแต่ไม่ปรากฏตัวผู้รู้นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ เมื่อกี้ที่โยมอะไรที่พูดถึงนี่แหละเนาะก็
ค่ะ
ตรงนั้นแหละคือเป็นความไม่ปรุงแต่งแต่มีอยู่มีแบบไม่ปรากฏ ก็ลองไปสังเกตดูว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
จริงๆตอนต้นรายการหลวงพ่อก็พูดแล้วนะแล้วก็มีการ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจนะอย่างเช่นบอกว่าเอา ยกมือถือขึ้นมาดูดิมือถือที่เราเนี่ยเล่นเข้าในใช้ในการเข้าห้องคลับนี่นะยกขึ้นมาดูดิ แล้วก็เมื่อดูแล้วเนี่ย เห็นตัวเองได้ไหมรู้ตัวเองได้ไหม แล้วก็ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการ รู้จักว่ามันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่สามารถรู้เราได้ แต่ธรรมชาติอันนั้นน่ะเป็นความมีแต่ไม่ปรากฏตัว และธรรมชาติที่รู้เรานั่นแหละเป็นธรรมชาติที่พ้นไปจากตัวเราคือพ้นไปจากขันธ์ห้าพ้นไปจากสังขาร ก็เป็นอสังขตธรรมคือเป็นรู้ที่ไม่ปรุงแต่ง นะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเข้าใจตรงนี้เลยก็จะเข้าใจเรื่องทุกข์กับความพ้นทุกข์ ทุกข์ก็คือขันธ์ห้าคือเรียกว่าตัวเรานี่แหละคือตัวทุกข์ แต่ธรรมชาติที่รู้ทุกข์อันนั้นแหละเป็นความพ้นไปจากทุกข์
ค่ะ
นะซึ่งเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ไม่ใช่ว่า เราไปสร้างไปแต่งแต่เป็นธรรมชาติที่ไม่ทุกข์มีอยู่จริงและมีความรู้ด้วย เนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไปพบมา ก็เลยมาบอกให้เรา ได้รู้จักกัน จะได้ไม่เอาตัวเราไปหาที่ไหนอีกเพราะจริงๆอ่ะมันรู้เราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วรู้ว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นทุกข์แต่ตัวมันไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์